สามทางเลือกที่จะทำให้คุณเนี่ยออกจากชีวิตที่ไม่ใช่ ใครที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ฟังดีๆ อันนี้มาจากหลักจิตวิญญาณที่ถูกต้องคือการที่คุณจะมีสามทางเลือก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในงานที่ไม่ใช่ อยู่กับคนที่ไม่ใช่ อยู่ในชีวิตใด ๆ ก็ตามที่ไม่ใช่สามทางเลือกเท่านั้น ทางเลือกที่หนึ่งเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้น ใช้ได้กับทุกเรื่องนะคะ เอาตัวเองออกมา ยกตัวเองออกมาเลย สมมติอยู่ในงานที่ไม่ใช่กำลังทนทุกข์กับงาน อยู่กับคนที่ไม่ใช่ หรืออยู่ในชีวิตที่มันอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากที่มันไม่ใช่จริง ๆ หรืออยู่กับคนที่ไม่ไหวเลยอะอยู่ในสังคมที่ไม่ไหวเลย ไม่เกื้อหนุนเลย มีแต่เรื่อง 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 เอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นนี่คือทางเลือกที่หนึ่งถ้าเอาตัวเองออกมาไม่ได้ ถ้าทำข้อหนึ่งไม่ได้ จงทำข้อสองคุณรู้ว่ามีมีหลายคนที่ยังทำข้อหนึ่งไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร คุณทำข้อสองค่ะ ข้อสองคือคุณเปลี่ยนสถานการณ์นั้นซะ เปลี่ยนมันซะ เดี๋ยวอธิบายยกตัวอย่างว่าเปลี่ยนยังไงครูยกตัวอย่างงานแล้วกันนะ สมมุติคุณอยู่ในงานที่ไม่ใช่ ในงานมีแต่คนขี้นินทา มีแต่คนดูดพลัง มีแต่คนเอางานที่ไม่ได้ชอบมาให้ทำแล้วทำทุกวันก็ไม่ได้รักเลย ไม่มีความรู้สึกรักในงานที่ตัวเองทำเลย วิธีเปลี่ยนมันคือสมมุติทำข้อหนึ่งไม่ได้ ยังเอาตัวเองออกมาจากงานนั้นไม่ได้ ก็ทำข้อสองก็คือเปลี่ยนมันแปลว่า คุณต้องทำอะไรสักอย่างให้สถานการณ์หรือให้บรรยากาศในงานนั้นมันดีขึ้น คุณต้องเป็นผู้นำเริ่มต้นที่จะพูดหรือนำทางบทสนทนาของคนที่ร่วมงานคุณ ให้มันไปในทางบวก เป็นคนที่จะนำเรื่องพูดให้ไปในเรื่องที่มันสร้างสรรค์ให้มันเป็นเรื่องที่มีเป้าหมาย จะได้ไม่ต้องมีคนมานั่งว่ากันมานั่งจับผิดกันมานั่งแข่งกันมานั่งว่าอะไรกัน คุณเปลี่ยนมันเปลี่ยนให้มันเป็นบรรยากาศที่ดี เปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะคะ โดยที่เราเป็นผู้นำในชีวิตคู่ก็เหมือนกัน สมมติโหบางคนนี่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ แล้วทนทุกข์ทรมานมาก ก็คือทำอะไรสักอย่างให้สถานการณ์นั้นมันดีขึ้น ให้สิ่งใหม่มันออกมาจากตัวเราคำพูดความคิดการกระทำของเรา เราเริ่มต้นใหม่ เราพูดกับคู่ยังไง เราจะปฏิบัติกับตัวเอง ให้คู่เราเนี่ย train เราใหม่ยังไงเคารพเราใหม่ยังไง เราเริ่มต้นที่เราเราเปลี่ยนมันเลยโอเคป่ะสมมุติว่าครูกับสามีเดินไปเจอเพื่อน แล้วเขาเริ่มเจอหน้ากันแล้วพูดเรื่องโลกร้ายเรื่องเรื่องสถานการณ์ที่มันเครียดเครียดอันนี้ครูอยากจะบอกเลยนะลูกศิษย์ครูทุกคนรู้ เราต้องเป็นผู้นำในทุกสถานการณ์ครูบอกเออเนี่ยร้านที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันเปิดใหม่อ่ะไปนั่งกินกันหรือยังคุณคุณรู้เปล่าว่าคุณต้องเป็นผู้นำสถานการณ์ที่เปลี่ยนเรื่องคือสับเลยเปลี่ยนโฟกัสเลยไม่ให้มีเรื่องลบเลยอ่ะนี่คือ action ที่เราทำแล้วแทนที่เราจะบอกโอ้เบื่อจังเลยเนี่ยเออเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นไม่ได้แล้วพูดอะไรไม่ได้ ถ้าเรายังออกมาไม่ได้เรา take action ทำอะไรสักอย่างให้ให้สถานการณ์มันดีเราต้องมี effort หน่อยต้องตั้งใจหน่อยว่าโอเค ถ้าฉันทำข้อหนึ่งไม่ได้ ฉันจะทำข้อสองทำสถานการณ์ให้มันดีขึ้นนะไม่ชอบงานตัวเอง หาว่าฉันมีอะไรที่ฉันรักในงานนี้ได้ นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำทางเลือกที่สามอันนี้สุดท้ายจริงๆ เพราะทางเลือกแรกคือเดินออกมา เอาตัวเองออกมา แต่ถ้ายังทำไม่ได้เปลี่ยนมันทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น อันที่สามนี่คือใช้ได้กับทุกเรื่องยอมรับมันแล้วอยู่กับมันให้ได้อย่างมีความสุข คือถ้าทำอะไรไม่ได้เลย ยอมรับมันซะ แต่ต้อง หาวิธีอยู่กับมันอย่างมีความสุข ไม่ใช่ทนทุกข์นะ การทนทุกข์ไม่ใช่ทางเลือกนะคะอับราฮัมฮิกส์ยังบอกอย่างนี้เลยครูเคยสอนคอร์สจิตวิญญาณชื่อว่า create your own reality เปลี่ยนความจริงตรงหน้ามารับใช้คุณเนี่ยคนถามอับราฮัมฮิกส์ว่าเนี่ยในความสัมพันธ์ของฉันเนี่ยฉันเนี่ยมีปัญหาในในชีวิตคู่ ฉันทำยังไงดี ฉันอยากจะออกมาฉันก็กลัว ฉันจะไปทางไหนดี ฉันกลัวเลือกผิดอับราฮัมฮิกส์ตอบว่า ถ้าคุณจะไปก็จงไปอย่างมีความสุข แต่ถ้าจะอยู่ก็จงอยู่อย่างมีความสุขจะอยู่หรือจะไป key เดียวค่ะ มีความสุข มีความสุขไม่ใช่การทนทุกข์ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทนทุกข์สอนสิ่งนี้ให้พวกเราเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์จะยากขนาดไหน ในจิตของเรา เราเลือกที่จะคิดเลือกที่จะมองสถานการณ์แล้ว happy กับมันได้ เหมือนที่ครูทำคลิปที่ชื่อว่าทนเพื่อลูก สถานการณ์แย่ขนาดไหน แต่ในหัวของฉันเนี่ย ฉันมองว่าฉันจะ happy กับสถานการณ์นี้ได้ยังไง เหมือนที่ดรวิกเตอร์แฟรงโคที่อยู่ในค่ายกักกันนาซี ถูกจับอ่ะเป็นนักโทษอ่ะเออรอเขาเอาไปสังหารเพื่อนฝูงครอบครัวตายต่อหน้าต่อตาทุกวัน นั่นคือสถานการณ์ที่แบบเหมือนจะเลือกไม่ได้ แต่เขาอยู่กับมันได้ สามารถมีความรู้สึกที่ดีในหัวในจิตใจได้ ทั้งที่สถานการณ์นี่ดูแย่มาก แต่เขาทำได้คือมีความสุขกับมัน คือเลือกมองว่าที่ฉันอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร หาความหมายของมันค่ะ ต่อให้สถานการณ์แย่ขนาดไหน คุณต้องหาวิธี happy กับมันให้ได้ เพราะครูให้สามทางเลือกแล้วอะออกมาไม่ได้ไม่เป็นไรอะทำข้อสองเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันซะเลยเปลี่ยนให้มันดีขึ้น สมมติอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่สามีเป็นอย่างเงี้ยทำยังไงเปลี่ยนมันครูก็เคยครูก็เคยบอกโอเคฉันจะเปลี่ยนมันฉันสามารถทำได้ฉันจะไปหาวิธีทำยังไงเนี่ยที่ฉันจะพูดใหม่คิดใหม่ทำใหม่เพื่อให้สามีเนี่ยเพื่อสั่งจิตสามีให้ให้ไปในแบบที่ฉันต้องการเนี่ยครูเปลี่ยนมันครูใช้วิธีที่สองเพราะฉะนั้นสามทางเลือกนี่แพงมากเลยนะคะเป็นถูกต้องตามหลักจิตวิญญาณนะคะจริงๆมาจาก The Power of Now นะคะของเอคคาร์ต โทลี่ผู้นำจิตวิญญาณอันดับหนึ่งอะของโลกอ่ะฝากทุกคนไว้เท่านี้รักทุกคนแล้วก็ขออวยพรให้มีความสุขเยอะๆขอบคุณมากนะไปแล้วนะคะรักทุกคนเลย สวัสดีค่ะ